เดินเจ้ามาก่อม er ีออเดอร์คอลลาเจนเขาร์แทงสองกับป er ุ er ๊กค er ่ะแต่เร็วก่อนติมืมอส่งของให้ลูกค้าค่ะกับส่งโคปักมายาวก่อนที่มาอ่ามักผรมหูไว้ค่ะผรมหูนิ่มเลยซาสองสามวันเยาวค่ะผรมหูนิ้วนะคะอ่าในก่อนี่มาใจแฮกกุยต่างๆค่ะก่อนติมเมอร์ซาหูก่อนน้ำมันตาผมนี่มันเหมือนวิตามินซีผรมหูเขาคำเดียวค่ะเปล่าใส่ไปพร้อมหัวพร้อมหัวก่อนติม่อมค่ะใส่นางหูเขาก่อนนางหูเขาก่อนดีค่ะอย่าก่อหังเกเป็นหังเกก่อหายยาปอมีเมียงลิลิลและลอดก่อหายโอ้โคบักขันเจน คำแกวที่มีเหลืองผำหูออกไข่เกลืค่ะอ่าถ้าขึ้นซาหัวสามวันอีกกว่าะมญาติอีกกว่ามีขีไขยโหย่อค่ะแล้วก็หางเกีกว่าร้ายค่ะน้ำหูก็แห้งค่ะแต่ตะเหลียวมาใช้แฮกกลิ่นน้ำมันตาผมตรงนี้ยาวก็อ่าผำหูก็อน้ำหูก็อรีแล้วเก่าอ่าไข่เกลืก็เมี่ยวค่ะยาวก็หางเกีก็เมี่ยวค่ะน้ำหูก็แข็งแรงแล้วเก่าค่ะผำหูออกใหม่ก่อนน้ำหนังก็เดียวค่ะนี uh, well> ่ก็ใส่น้ำหูจอดยาวก่อนมาใส่ปลายผำหูทางค่ะใส่ปลายผำหูคือจัดจอดค่ะผำหูปลายคำโหููแตตกกผหเจีอนน็ที่ะ เดี๋ยวที่นี่ข่าวรีบมาบอกในตะก้าทางคาร์น้ำมันตาผมแหกกล้วยนี่ผานมารถนี่นี่ที่มีอันซิงโชคในมันทางคารที่มีเน็ปโขมใบมัดโพคําทั้งเั้านี้ค่ะเดียวก่อจับมือคําค่ะเดียวก่อตึงตังเส้นนี่เงินปากแสนนี่ปันที่เอามาซื้อใส่ข้อคําเน็ปโําจับมือคําทั้งเจ้าหนี้มาเฮ็ดเธอเฮาเตอร์นายันน้ำมันตาผมตัวนี้ค่ะปลอดภัไข่ลายก่อมาซิงโชคกันค่ะหลับนี่ ราคามันก่อนที่ขึ้นมาแทงค่ะกองไหนอ่าหมื่นหาเค่าแต่เดี๋ยวนี่ถ้าเอาเป็นเซฟนี่ต้องหมื่ามค่ากับพวกไหนใครสนใจก่อสั่งราคาของนี้พร้อมส่งค่ะส่งของตกวันค้าบาทแดดออกคนตกก้องก่อส่งนึกตะวันค่ะ